มันจะมีสิ่งมาต้อนรับเราก่อนเลย ระหว่างสองสิ่ง รู้กับคิดอะไรมาก่อน <laughs> ตื่นเช้าแต่ละวันปุ๊บมันจะ มีสองสิ่งนี่แหละมาเยือนเราก่อน แต่ส่วนใหญ่แต่มาจะเห็นว่ามันจะมีแต่คิด นะไม่ค่อยมีรู้ งั้นถ้าเราฝึกดีๆปุ๊บมันก็จะพลิกเฮ้ยคิดละ คิดละ คิดละ แต่ว่าสิ่งที่นอนอยู่กับที่คือร่างกาย ร่างกาย แต่ไอ้จิตเนี่ยมันไม่ค่อยรู้ร่างกายมันไปรู้กับคิดนั่น ในเวลาตื่นมาปั๊บเนี่ย เฮ้ย ที่เท่าไหร่แล้วบางทีมันตื่นขึ้นมาสังเกตไหม ถ้ามันถูกปลุกกำลังหลับดีๆเนี่ยคิดละ คิดแล้วต่ออีกสักนิดนึง สักหน่อยนึงอย่างเงี้ย แต่ถ้าคนไหนเขาภาวนาแล้วเขาไม่ได้ใส่ใจตื่นแล้วก็ รู้ตัวเลย รู้ตัวเลยเอาร่างกายเป็นเป้าใหญ่เลยเอาบ้านก่อน เพราะความคิดเนี่ยเหมือนเพื่อนมาเยือนน่ะ มาเยือนมาเยี่ยมเราอะ แต่ส่วนใหญ่เราจะลืมไงไปกับเพื่อนก่อนเลย ทีนี้เวลาเราสังเกตดูชีวิตเราอะมันจะมีแบบเนี้ย ถ้าเราไม่เข้าใจหลักการของการ หลักของชีวิตดีๆนะ มันจะไปกับความคิดก่อนเลยพอไปกับความคิดก็ทิ้งบ้าน ทีนี้ความคิดก็จะลากไปแล้วลากไปหา รูปหาเสียงหากลิ่นหารสหาสัมผัสเพลินไปเลยแล้วก็ลืม มันลากไปไม่พอนะมันเอาบ้านไปด้วยนะ เอาบ้านไปด้วย เอาถ้าว่าเวลามันจะไปอ่ะจริงๆอ่ะมันก็จะเอาร่างกายไปด้วยใช่ไหม เอาร่างกายไปด้วยแต่ว่าไอ้เจ้าจิตที่เป็นเจ้าของบ้านน่ะไม่ได้สนร่างกายหรอก ไปสนความคิดที่มันจะพาไปไปสนรูปสนเสียงสนกลิ่นสนรสสนสัมผัสน่ะ แต่พอเราฝึกกลับมา ย้อนกลับ ที่เคยไปมันเคยออกทางไหนเรากลับทางนั้น มันเคยเป็นปัญหายังไงเราก็เอาปัญหาอันนั้นกลับมาเป็นเครื่องมือ เนี่ยที่เราฝึกเนี่ยเราเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นเครื่องมือนะ เวลาเราฝึก ที่เราต้องพยายามฝึกสามการเพราะอะไรเพราะให้มันกลับบ้านบ่อยๆเนี่ยกลับมาอยู่บ้าน กำลังนอนอยู่ นอนอยู่ให้รู้ เนี่ย กำลังจะลุกก็ก่อนลุกให้รู้ เพราะว่ามันยิ่งสนใจร่างกายมากเท่าไหร่ก็สนใจบ้าน นะสนใจบ้าน ในเมื่อมันยังสนใจตัวเองไม่ได้ก็สนใจบ้านก่อน เงื่อนไขอะสนใจบ้านก่อน สนใจบ้านอย่าเพิ่งสนใจเรื่องข้างนอกบ้าน พอมันสนใจบ้านได้มั่นคงแล้วนะ มันก็จะเห็นว่าไอ้สิ่งข้างนอกบ้านน่ะมากระทบมันแต่มันไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว แต่เดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะกลับมาอ๋อฉันอยู่นี่คือฉันคือภาวะรู้ ภาวะรู้ภาวะเห็นจิตมีหน้าที่รู้ อารมณ์เห็นอารมณ์ตลอด เนี่ย ขั้นตอนในการเจริญสติไหมสติคือการระลึกบ้าน ระลึกบ้าน ให้มันบ่อยๆเดี๋ยวตื่นขึ้นมาปุ๊บสังเกตเถอะ ได้คิดก่อนเพื่อนเลย แต่ไม่ใช่เรื่องผิดนะ แต่ให้รู้ไว้อ๋อนี่ มันคือเพื่อนมาชวนแล้วแต่เราไม่ไป เราไม่ลืมอ๋อคิดมาก็ไม่เป็นไร รู้คิดแล้วก็รู้บ้านด้วยกำลังนอนอยู่ท่าไหน กำลังจะทำอะไรดื่มน้ำแปรงฟัน เอาอยู่ใกล้ๆอ่ะ เพราะความคิดมันไปไกลใช่ไหม เวลาคิดแต่ละทีไปไกลไหม นั่งอยู่เนี่ย วิ่งรอบโลกกี่รอบละ เดินจงกรมอยู่เนี่ยโอ้โหสร้างจังหวะอยู่นี่นะมันวิ่งรอบโลกกี่รอบละแต่พอเราไปกดปั๊บเนี่ยไปตัดวงจรมัน แทนที่จะไปยาวปุ๊บตัดวงจรกลับมาตัดวงจรกลับตัดวงจรกลับ แต่ถ้าเราไม่รู้นะมันจะพาเราไป อดีตอันยาวไกลก็ไปได้ บางทีนะภาวนามากเข้ามาเข้า มันล้วงความรู้สึกตั้งแต่นู้นสมัยเด็กๆที่เราลืมไปแล้วมันล้วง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 ขึ้นมาหมดเลย หรือจินตนาการไปสู่อนาคตที่โอ้โห ไปดวงจันทร์ก็ได้ ไปจักรวาลก็ได้ หรือแม้แต่ไปชาติหน้าก็ยังจะไปได้ เห็นความสร้างของมันไหมบางทีเราทำบุญอันนี้นะหวังชาติหน้าจะได้กินนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโยมจะเห็นนะ อะไรที่ฉันชอบจะให้พระกิน เหมือนพระเป็นบุรุษไปรษณีย์เราตายไปเราจะได้กินตามที่เราชอบ จินตนาการของพวกเราเนี่ย มันโอ้โหมันสุดยอดเลยบางทีเราทำกุศลไว้สนไว้จินตนาการก็สร้าง สร้างสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นโน้นที่เขากล่าวไว้เราก็มีจินตนาการมันจะมีหรือไม่มี ไม่รู้ นะ หรือมันก็นรกทุกข์ทรมานมันจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้ ใช่ไหม จำคำอันหนึ่งไว้นะพระเจ้าท่านสอนนะ ไม่ใช่ว่าสวรรค์มันมี หรือนรกมันไม่มีแต่เมืองมนุษย์เนี่ยมีแน่เพราะเรายังอยู่ ปนกันอยู่เนี่ย ถ้ามันมีเนี่ยพระเจ้าท่านจะตัดเสร็จเลยพระเจ้าจะไม่ตัดแบบ ฟันตรงๆไปเลยอ่ะ มี ไม่มีท่านจะไม่พูดอย่างนั้น ท่านจะพูดอีกอย่างหนึ่งถ้ามันมีเหตุปัจจัยหรือองค์ประกอบ มันจะมี ผีมีไหม ถ้ามีเหตุมีปัจจัยมีองค์ประกอบมันจะมี ไม่ใช่ว่ามันมีนะ สมมติเราเอาเม็ดทุเรียนมาเนี่ย1 เม็ด ยืนยันได้ไหมว่าในเม็ดทุเรียนเม็ดนั้นนะมีต้นทุเรียนมีดอกทุเรียนมีใบทุเรียนมีผลทุเรียน ยืนยันได้ไหม ว่ามันมีอ่ะ จากเม็ดทุเรียน1 เม็ด คนไม่เคยปลูกต้นไม้ไม่รู้สึก <laughs> ถ้าเราเอาเม็ดทุเรียนมา วางไว้ตรงนี้ไอเนี้ย เม็ดทุเรียนนี่นะมันมีต้นมีดอกมีผลมีใบรสชาติหมดเลย เชื่อได้ไหมว่ามันจะมีอ่ะ เอาไม่มีก็เราเห็นอยู่อ่ะมัน ก็เขาจะเอาจากต้นมันนั่นแหละจากเม็ดมันแหละที่เห็นอยู่อ่ะ แต่ว่าเท่าเม็ดทุเรียนเม็ดนั้น มันไม่ได้อุณหภูมิเหมาะสม ไม่ได้สถานได้ปัจจัยเหมาะสมปุ๊บมันจะไม่เกิดเด็ดขาดเลย เรามาวางไว้ตรงนี้สิ น้ำก็ไม่รด อะไรก็ไม่ให้มันสักอย่าง องค์ประกอบไม่มีให้มัน มันก็ไม่มีไง เนี่ยเขาเรียกว่าเวลาเราจะตัดภพตัดชาติเราไม่ได้ไปตัดที่ ภพภูมิเหล่านั้นเราตัดที่เหตุปัจจัย ตัดที่เหตุไปเราไม่ไปแล้ว จิตที่เราไม่ไปในอารมณ์ต่างๆแล้วอารมณ์ต่างๆมันก็จะฝ่อไปเองมันหายไปเองมันดับไปเองมัน แต่ถ้าเรา จะให้อารมณ์เหล่านั้นจะให้ความคิดและอารมณ์เหล่านั้นมันหายไปแต่เรายังไปอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันก็ยิ่งสร้างให้ตัวมันขยายผลไปเรื่อยๆตัดที่เหตุ เอาเหตุมันคืออะไรหลง ไปสร้างใช่ไหม เหตุไม่เกิดคือรู้ ไม่ร่วม ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามีอยู่แต่เราไม่ไป เมื่อไม่ไปปุ๊บอ่ะจิตใจที่เราเคยไปอยู่กับสิ่งเหล่านั้นมันก็จะกลับมาอยู่กับตัวเองกับตัวเองที่มันเคยพึ่งอ่ะเคยพึ่งอารมณ์ต่างๆอ่ะมันไม่พึ่งแล้ว เพราะมันเจ็บมามากพอแล้ว <laughs> ที่มันพึ่งมาอยู่มันเจ็บมามากพอแล้วมันฝันมามากพอแล้วว่ามันเป็นแต่ความฝัน เท่านั้นเองทุกสภาวะต่างๆสังเกตไหม เราผ่านกันมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนครั้งแล้วแล้วตอนนี้มันเคยอยู่ กับเราไหม มันเป็นภาวะที่ปรากฏขึ้นมาเฉยๆแล้วก็ผ่านไป ผ่านไปแล้วเราก็ยังฝันอีกว่ามันจะอยู่กับเราได้ พอเราเข้าใจความจริงแล้วโอ้มันไม่ใช่จิตเราก็จะหยุด พอจิตหยุดสร้างภพสร้างชาติปุ๊บอยู่กับตัวเอง ไอ้เราก็ยังสงสัยอยู่กับตัวเองแล้วอยู่ยังไงอีกเอ้า อยู่ตัวเองแล้วจะไปทำอะไรอีกก็อยู่แล้วก็แล้ว ยังจะอยู่แล้วจะสร้างภพสร้างชาติอะไรอีกล่ะ ทุกครั้งที่เรากลับมารู้อ่ะทุกครั้งที่กลับมารู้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 เนี่ยก็มาฝึกตัวเองมาฝึกจิตของตนเองว่าเฮ้ย เกิดมาบนโลกใบนี้แค่นี้นะอย่างอื่นไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่แล้วแค่นี้นะ อย่างอื่นเป็นของคนอื่นไปแล้วไม่ใช่ของเราของเราคือแค่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของคนอื่นไม่ใช่ของเราของคนอื่นในที่นี้หมายความว่าไง เป็นของไตรลักษณ์ มันเป็นของเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงและดับไปไม่มีใครเป็นเจ้าของได้ ก็หยุดดิทีนี้ พอหยุดก็สบายไหม ก็สบายแล้วทำไมไม่หยุดกัน ก็อยากหยุด <laughs> แต่กำลังแห่งการหยุดยังไม่พอ อยากหยุดทุกคนอยากหยุดแล้วนะไม่อยากไปอีกแล้วล่ะ ถ้าเขาเกิดมาชาติหน้าเนี่ยไปเกิด ชาติหน้ามาเป็นคนอีกอ่ะแล้วเป็นแบบเนี้ยเอาไหม คนไหนที่อยู่สุขสบายก็อยากจะเอานะ <laughs> คนไหนที่ทุกข์ยากลำบากก็ไม่เอานะ แต่ถ้าเราหยุดนะหยุดการเข้าไปในภพภูมิต่างๆก็จะเกิดขึ้น ฉะนั้นเวลาเรากระตุกสติกลับมา กลับมากลับมาเนี่ยอย่างน้อยมันกลับมาที่บ้านก่อน แล้วก็ค่อยๆรู้ตัวเอง รู้ตัวเองรู้ตัวเอง คำว่าพูดว่าตัวตัวนี่มันก็ไม่มีหรอกมันรู้สภาวะเดิมแท้ของมันเฉยๆแต่ไม่รู้จะใช้คำพูดไหนอ่ะ ให้มันน่ะ คือรู้สึกตัว อยู่กับภาวะผู้รู้ผู้ดูนี่นะ บ่อยๆมันจะเห็น นะตั้งใจฝึกนะสามการไปก่อนแต่เดี๋ยววันนี้จะเติมให้ว่าเมื่อนำได้ตรงนี้ปุ๊บจะไปทำอะไรต่อ